สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ค่ำคืนอันเงียบสงัดเช่นนี้ ชวนให้หวนนึกถึงเรื่องราวลี้ลับที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวบ้านเราเสมอ ยามดึกสงัดเช่นนี้ บางครั้งเสียงก้องกังวานจากป่าหิมพานต์หรือเสียงกระซิบแผ่วเบาจากภพภูมิที่มองไม่เห็น ก็อาจจะลอยมาแตะโสตประสาท หากใจเราไม่มั่นคงพอ ก็ยากจะเข้าใจ สิ่งใดเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ล้วนมีเหตุปัจจัย ดุจดังกฎแห่งกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ วันนี้ผมจะขอเล่าเรื่องของ หมอเอก ผู้มากด้วยวิชา แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับปริศนาเบื้องหลังมนต์ดำต้องห้าม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองบัว อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย บ้านที่เงียบสงบ แต่แฝงไว้ด้วยเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายมี เป็นคนขยันขันแข็ง ทำนาทำสวนเลี้ยงครอบครัว แต่ชีวิตเขากลับไม่ราบรื่นนัก ภรรยาของเขาก็ไม่สบายไปเสียทุกปี บ้างก็ว่าถูกลมเพชรลมเพลิง บ้างก็ว่ามีคนกลั่นแกล้ง นายมีเองก็ไม่เข้าใจเช่นกัน วันหนึ่งนายมีทนไม่ไหว จึงไปขอคำปรึกษาจากหมอเอก หมอเอกเป็นหมอสมุนไพรที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในแถบนั้น ไม่เพียงแต่รักษาโรคด้วยยา แต่ยังสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และแก้คุณไสยต่างๆได้ หมอเอกเป็นชายชราท่าทางใจดี แต่แววตาคมกริบ เมื่อนายมีเล่าเรื่องความทุกข์ยากให้ฟัง หมอเอกก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ ไอ้หนูเอ๋ย โลกเรานี้มีทั้งขาวทั้งดำ ทั้งดีทั้งชั่ว บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น ก็ทำร้ายเราได้มากกว่าสิ่งที่เราเห็นเสียเอก หมอเอกกล่าว แต่ไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยดูให้ หลังจากนั้น หมอเอกก็ทำพิธีตามตำราของท่าน โดยการจุดธูปเทียน เป่ามนต์คาถาใส่น้ำมนต์ แล้วให้นายมีนำไปประพรมรอบบ้าน แล้วให้ภรรยาดื่ม ปรากฏว่าอาการของภรรยานายมีก็ค่อยๆดีขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ทีนี้บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่หมอเอกกำลังนั่งตำสมุนไพรอยู่ในกุฏิ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเหมือนใครเคาะประตูเบาๆ แต่เมื่อมองออกไปก็ไม่เห็นผู้ใด หมอเอกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก คิดเป็นเสียงลมพัด แต่ไม่นานนัก เสียงเคาะประตูก็กลับมาอีก คราวนี้ดังขึ้นและถี่ขึ้นจนน่าขนลุก หมอเอกลุกขึ้นเดินไปดูที่ประตู พอเปิดออกก็ต้องผงะ ปรากฏว่ามีก้อนโคลนเล็กๆก้อนหนึ่งวางอยู่ที่พื้นหน้าประตู เหมือนมีใครเอามาโยนทิ้งไว้ หมอเอกเก็บก้อนโคลนนั้นมาดู มันดูธรรมดา แต่กลับมีความเย็นเยือกผิดปกติ เมื่อจับโดน หมอเอกรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ชั่วร้ายแผ่ออกมา อืม นี่มันไม่ธรรมดาเสียแล้ว หมอเอกพึมพำกับตัวเอง เย็นวันนั้น ขณะที่หมอเอกกำลังจะออกไปฉันเพล ปรากฏว่ามีก้อนโคลนอีกก้อนหนึ่งตกใส่หลังคาโบสถ์เสียงดังโครม คราวนี้ดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม หมอเอกรีบเดินออกไปดู ก็พบก้อนโคลนอีกก้อนหนึ่งตกอยู่ที่ลานวัด แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ บนก้อนโคลนนั้นมีเส้นผมสีดำติดอยู่หลายเส้น และเมื่อหมอเอกเพ่งมองดีๆ ก็เห็นว่าเส้นผมเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายกับของยายสาย แม่ม่ายปากจัดประจำหมู่บ้าน หมอเอกเริ่มสงสัยในตัวยายสายแล้ว อันว่ามนต์ดำนี้ย่อมต้องมีผู้ใช้ หมอเอกคิดในใจ แต่ยายสายจะไปมีเรื่องอะไรกับนายมีได้เล่า เขาไม่เชื่อเสียทีเดียว จึงยังไม่รีบร้อนจะตัดสินอะไร วันรุ่งขึ้น เรื่องราวก็ยิ่งเลวร้ายไปกว่าเดิม เมื่อชาวบ้านพบว่า หมูที่เลี้ยงไว้ในเล้าของนายมี ตัวหนึ่งตายไปอย่างปริศนา และที่น่าสยดสยองคือ ที่คอหมูตัวนั้นมีรอยกัดที่ไม่ใช่รอยกัดของสัตว์ปกติ แต่เป็นรอยเหมือนกับรอยฟันของคน แต่มีเขี้ยวที่แหลมคมกว่าคนธรรมดา ชาวบ้านแตกตื่นกันโอลหม่าน นายมีเองก็เสียใจมาก ทีนี้หมอเอกตัดสินใจจะลงมือสืบหาความจริงให้ได้ เขาอาศัยวิชาของตนเอง นั่งสมาธิเพ่งจิตไปยังแหล่งที่มาของมนต์ดำนั้น ปรากฏว่าภาพที่ปรากฏขึ้นในนิมิตของหมอเอกนั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เขาเห็นยายสายนั่งอยู่กลางวงกลมที่ล้อมรอบด้วยผงกระดูก และเลือดหมูที่สดใหม่ เธอกำลังบริกรรมคาถาอย่างบ้าคลั่ง มือของเธอกำตุ๊กตาที่ทำจากเศษผ้า และมีผมของนายมีเสียบอยู่ที่หัวอยู่ในมือ หมอเอกรู้ทันทีว่ายายสายกำลังใช้มนต์ดำกุมารทองเล่นงานนายมี แต่ทำไมทำไมยายสายถึงต้องทำเช่นนั้น หมอเอกอดสงสัยไม่ได้ เขาจึงใช้เวลาอีกพักใหญ่ในการเพ่งจุดต่อไป จนกระทั่งเห็นภาพในอดีต ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ยายสายเคยมีลูกชายที่เธอรักมาก แต่ลูกชายของเธอได้ไปติดหนี้นายมี เป็นจำนวนเงินที่มากโข และไม่สามารถหามาใช้คืนได้ สุดท้าย ลูกชายของยายสายก็ตรอมใจตายไปในที่สุด ยายสายจึงแค้นใจนายมีมาตลอด และได้ไปร่ำเรียนวิชาสายดำจากหมอผีเฒ่าที่อาศัยอยู่ในป่าลึก เพื่อจะแก้แค้นนายมีให้สะสม ถึงจุดนี้เองที่ความจริงเปิดเผยออกมา รอยกัดที่คอหมูก็คือรอยที่ยายสายใช้กุมารทองของเธอทำร้ายนั่นเอง ส่วนก้อนโคลนที่หมอเอกเจอ ก็คืออุจจาระของกุมารทองที่ยายสายแอบนำมาปาใส่บ้านนายมี
เพื่อเป็นการส่งสัญญาณและสร้างความหวาดกลัว เมื่อหมอเอกรู้ความจริงทั้งหมด เขาก็รีบเดินทางไปบ้านยายสาย เพื่อจะเผชิญหน้ากับเธอ ทันทีที่หมอเอกไปถึง ก็เห็นยายสายนั่งอยู่หน้าบ้านกำลังเล่นตุ๊กตาที่ทำจากเศษผ้าของนายมีอยู่จริงๆ และเมื่อเห็นหมอเอก เธอก็ยิ่งคลั่ง แก แกมาทำไม จะมาห้ามข้าใช่ไหม ยายสายตะโกนลั่น หมอเอกไม่ตอบ เขารีบชักมีดหมอออกมา ปักลงไปที่ตุ๊กตาตัวนั้น หยุดเถอะยายสาย กรรมที่เจ้าทำไว้มันจะตามสนองเจ้าเอง หมอเอกกล่าวเสียงเข้ม ทันใดนั้นเอง ร่างของยายสายก็เริ่มสั่นเทา ดวงตาของเธอเบิกโพลงอย่างน่ากลัว ก่อนที่ลมหายใจของเธอจะขาดห้วงไป เธอตายคาที่ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็รีบมาดู ต่างก็ตกใจกับภาพที่เห็น บางคนก็สงสารยายสายที่ต้องทนทุกข์กับความแค้น บางคนก็โทษว่าเธอทำกรรมไว้มากเกินไป หมอเอกได้แต่ส่ายหน้า ทีนี้เป็นไงละยายสาย กรรมที่เจ้าทำไว้ก็สนองเจ้าไปแล้ว เขาพูดเบาๆ แล้วหันไปมองนายมี นายมีเอ๋ย โชคดีแล้วที่เจ้ามาขอความช่วยเหลือจากข้า มิฉะนั้นแล้วเจ้าอาจจะถึงแก่ชีวิตไปแล้วก็ได้ นายมีก้มกราบขอบคุณหมอเอกด้วยความซาบซึ้งใจ เรื่องราวของหมอเอกและการไขปริศนาเบื้องหลังมนต์ดำต้องห้ามครั้งนี้ ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจพวกเราได้เป็นอย่างดีว่า การคิดร้ายต่อผู้อื่น การใช้มนต์ดำหรือคุณไสยเพื่อมุ่งร้ายต่อใครก็ตาม ล้วนเป็นบาปหนัก และกรรมนั้นย่อมตามสนองคืนสนองเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว จงอย่าได้คิดทำร้ายใคร มุ่งทำความดี สร้างบุญกุศลกันเถิดครับ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขออำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายทั้งปวงครับ สวัสดีครับ